นายกแจง จ่ายหนี้ BTS 3.7 หมื่นล้าน อยู่ระหว่างดำเนินการ คาดชัดเจนเร็วๆนี้ นายธนากร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตอบคำถามสื่อมวลชน แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีชำระหนี้ BTS สายสีเขียวส่วนต่อขยาย ที่มีการเจรจามาหลายเดือน แต่ยังไม่มีข้อสรุปว่านายกรัฐมนตรี ชี้แจงว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ ซึ่งจะชัดเจนในเร็วๆนี้ ส่วนรัฐบาลมีแนวทางจะชำระหนี้พร้อมดอกเบี้ย 3.7 หมื่นล้าน อย่างไรนั้นอยู่ในขั้นตอนดำเนินการตามกฎหมาย